สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาได้จ้า ได้เวลากินข้าวเช้ากันแม่บัว เมื่อนี้ก็ปิ้งปลา แต่เมื่อวานปิ้งปลาช่อน เมื่อนี้ปิ้งปลาขาวนาใส่เกลือค่ะ แม่บัวไปซื้อมาสิบบาทเมื่อแรงวานนี้ มาใส่ตู้ไว้ มื้ออื่นก็ออกมาปิ้ง อันปลาดุกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ อันนี้ก็มีปลาดุกย่างหนึ่งตัวค่ะ มันตายแม่บัวเอาเข้าตู้เย็นไว้ เลือกออกมาปิ้งใส่กัน กิน อาหารเช้า มาค่ะหมูกองไอ้น้อง เพื่อน เอฟ ซี ทุกคน ทาง TikTok ทาง Facebook ทางช่องแฟนเพจ ทางช่อง YouTube ค่ะ ดูเขาก็แม่บัว ขึ้นมาบัวก็ได้แค่นี้แหละค่ะ ที่ข้าวเช้าข้าวเย็นข้าวเช้าข้าวเย็น แล้วมีบางคนก็บอกว่าแม่บัว ไปหาถ่ายคอนเทนต์ตามรั้วตามสวนตามนั่นแหละโอ้ แม่บัวไม่ได้ไปไกลเด้อค่ะ บ่กล้าขับรถไกลยันอุบัติเหตุ ยันหลับในยันวูบ ยันหมดสติ เพราะโรคเบาหวานแม่บัวมันแรงแล้ว มันมีโอกาสวูบได้ ทุกเวลา แม่บัวขี่รถก็ได้ระวังค่ะ เกิดมันวูบมันหมดสติเกิดมา ก็อย่างที่แม่บัวเคยว่าเนาะค่ะ ถ้าตายไปเลยมันก็บ่เป็นหยัง แต่ถ้าว่าพิกงพิการเนี่ยมันจะลำบากเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าตายอุบัติเหตุ ก็ดีค่ะ แต่พิการนี่ตี ไปแต่มาอุ้มไปขี่ไปเหี่ยวป้อนข้าว เอฟซีบางคนก็ว่า ก็น้องเจ้าพันเดเบิ่ง น้องเจ้ามาเบิ่งก็จริงอยู่ ถ้ามัวแต่มาเบิ่งแม่บัว เอายังกินล่ะคะ ไหนจะวิ่งไปทำงาน ไหนจะมาดูแลแม่บัว ถ้าเฮามีเงินนอนกินเป็นแสนเป็นล้านมันก็บ่ย้านดอกค่ะ <laughs> อันนี้เฮาบ่มีรายได้ค่ะ น้องจ๊อบกะ สวัสดีวันจันทร์ครับคุณแม่ที่รัก ส่งดอกกุหลาบสีเหลืองมาแล้วก็คำอวยพร อืม แล้วก็ข้อความเสียง คุณแม่ที่รักตื่นหรือยังครับ แม่ก็บอกว่าตื่นแล้ว ทำอะไรอยู่ ทำปิ้งปลาเตรียมตัวจะกินข้าว โทรคุยค่ะ ก็คุยนู่นคุยนี่คุยนู่นคุยนี่ เอฟ ซี เขาว่ายังไงอ่ะ เอฟ ซี เขาเม้นมาว่ายังไง แล้วก็เล่าให้ฟัง บางคนก็ว่าดีบางคนก็ว่าน่ารักบางคนก็ว่าแก่ บางคนก็ว่า ปงเสียเถอะเข้าวัด ท้องฟ้าครึ้มๆเหมือนนี่ค่ะ บางคนก็ถาม เอฟ ซี ว่าน้องจ๊อบโทรหาหรือเปล่า โทรอยู่ตลอดค่ะ น้องจ๊อบเป็นคนตลกเฮฮาชอบดนตรีในหัวใจ บางทีเขาก็เล่น ติ๊กต็อก เพลงไหนสนุกเขาก็เอามาใส่ เขาไม่ได้ไอ้นั่นกับเนื้อเพลงหรอกเขาเอาความสนุกความดนตรี แต่นี่ เอฟ ซี บางคนก็ว่า มันมันลองใส่แม่บัวบอที่ว่าอาจจะมีคนใหม่แบบนั้นแบบนี้ เพื่อความบันเทิงค่ะ เอฟ ซี ก็หยอกมาดอกค่ะ อันมีน้อง เอฟ ซี คนหนึ่งก็เม่นเขามาหลายเทื่อแล้วล่ะค่ะ มาแม่บัว <coughs> ขอรักน้องจ๊อบได้ไหม เมื่อวานนี้ก็มีมาอีก ขอรักได้ไหม ขอจีบได้ไหม แม่บัวก็เลยบอกว่าตามสบายค่ะ <laughs> จีบได้ก็จีบกันเลย จีบเอาไปเลย ตามสบาย แล้วแต่ตัวน้องจ๊อบค่ะ ว่าน้องจ๊อบจะเลือกใคร แล้วแต่ตัวเขานะคะ เพราะว่าเขายังเด็ก เขายังอายุน้อย ไม่ใช่เด็กหรอก แต่แม่บัวแก่จนปูนนี้แล้ว ไม่ได้ยึดติด คือเขามาดูแล อืม ก็ดี เขาดูแลดี เมื่อถึงเวลา มันหมดเวรหมดกรรม มันก็ต้องได้ไปจากกันเนาะค่ะเนาะ มันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิต แต่ถ้าเขาจะอยู่กับเราจนตายนะก็คือบุญวาสนา มันฝืนไม่ได้แล้วค่ะ <coughs> เอฟ ซี บางคนก็ถาม แม่บัวอยู่จังหวัดอะไร มันตอบตรงนั้นไม่ได้ ตรงที่เขาถาม <coughs> ได้มาตอบรวม แม่บัวเป็นคนจังหวัดสกลนคร อำเภออากาศอำนวยค่ะ แม่บัวมีลูกไหม ไม่มีค่ะ แม่บัวบ่เคยมีลูก แม่บัวอยู่ตัวคนเดียว ลูกบ่มี บ่เคยท้องค่ะ มีแฟนกับบ่เคยท้อง แม่บัวเป็นหมัน ปิ้งปลากินกับพริกป่น กินกับข้าวสวยก็แซ่บเด้อค่ะ แม่บัวกินง่ายๆ สวัสดีค่ะ จบคลิปก็จบแบบนี้นะคะ